ถ้าหากว่า จิต คือตัวจิตตัวเนี้ยออกไปจากจิตตัวเดียวนี่แหละ ยังมีอยู่ตราบใด เรื่องนามดังอธิบายมานั้นมันก็ยังมีอยู่ตราบนั้น เกิดขึ้นแล้วดับไปคล้ายๆกับ รูปธาตุเหมือนกันเหมือนกับไอ้ เหมือนกับไอ้รูปเหมือนกัน รูปธรรมเหมือนกัน คิดอย่างนี้ได้แล้วกัน ความโกรธมันมาจากไหน อย่างโกรธที่สุดเกลียดที่สุดมันมาจากไหน ต้นตอมันเกิดมาจากไหนพ่อแม่อยู่ตรงไหนกัน มันแบ่งภาคมาจากไหนกัน ความรักที่สุด มันมาจากไหนกัน ความอาลัยที่สุดห่วงใยที่สุดมันมาจากไหน แต่ว่าเวลามันหายมันไปอยู่ไหนกัน โกรธจะกลับรัก เกลียดจะกลับรักกลับชอบมันมาจากไหนมันไปจากไหนมันไปอยู่ไหนกัน มันก็อยู่นี่แหละ ในโลกนี้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนเหมือนกันกับไอ้ รูปธรรมเหมือนกัน รูปธรรมเกิดขึ้นมาเป็นตนเป็นคนเป็น สัตว์แล้วก็สลายดับลงไป เป็นดินน้ำไฟลมมันยังรูปธาตุยังปรากฏ ส่วนนามนี่ไม่ปรากฏเลย ความโกรธขึ้นก็ไม่ทราบมาจากไหน ความเกลียดความชังก็ไม่ไม่ทราบมาจากไหน แล้วร่างหายไปก็ไม่ทราบหายไปจากไหน ก็แสดงว่าของมีอยู่ในโลกนี้ คนเกิดขึ้นมาต้องมาได้มาหา มาได้มาปรากฏขึ้นมาเลย มันนี่เรียกนามธรรม ของมีอยู่ จึงเรียกว่าธรรม นี่แหละของมีอยู่ง่ายที่สุดธรรม <coughs> อันนั้นมันเป็นของผู้ยาก พูดก็เฉพาะถึงเรื่องรูปธรรม ที่เห็นกันง่ายๆ คนเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องเอารูปธรรมมาปั้น พูดกันง่ายๆมันเข้าใจง่ายๆเดี๋ยวเอามาปั้นเป็นตนเป็นตัว มาหล่อเป็นพิมพ์เป็นแบบขึ้นมา มีร่างรูปร่างลักษณะอาการ เหมือนเหมือนกันกับพ่อกับแม่เหมือนกับคนธรรมดาสามัญทั่วไป ในขณะที่เรา ได้ปั้นเป็นรูปเป็นตัวขึ้นมานี่แหละ ในขณะเนี้ยจะต้องใช้ ตามหน้าที่ เช่นแขนขาอวัยวะต้องใช้ตามหน้าที่ แขนต้องหยิบต้องสวยโน่นนี่ต่างๆ ต้องยกต้องหิ้ว ขาต้องถีบต้องเดิน ต้องก้าวต้องย่าง สำหรับไว้ใช้ หูสำหรับไว้ฟัง จะไปดมแทนจมูกก็ไม่ได้จมูกเอาไว้สำหรับดมจะไปฟังแทนหูก็ไม่ได้ ตาจะเอาไป ฟังแทนหูก็ไม่ได้ไว้สำหรับดู จมูกก็ไว้สำหรับดม หน้าที่ของใครของมันทำตามหน้าที่ คือรูปอันนี้ที่เรามาแล้วต้องใช้กันอยู่อย่างนี้ เหมือนกันกับเราได้เครื่องใช้ถ้วยชาม ช้อนทัพพีหม้อแหก เรามาต้องเอามาใช้ สำหรับใช้ตามหน้าที่ของใครของมัน ในขณะที่เรามาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว ระยะที่เรายังมีชีวิตอยู่เรียกว่ามาใช้ คราวนี้เมื่อเราใช้ไปในขณะที่เราใช้นะ เราไม่ใช้แล้วคราวนี้เราหมดภาระเราหมดธุระ คือมันไม่ยอมให้ใช้ เช่นตา มันฝ้ามันฟางใช่หรือตาบอดใช่ มันไม่ยอมให้ใช้แล้วนะ หูอื้อหูตึงจะหรือหูหนวกใช่ อันนั้นเรียกว่าไม่ยอมให้ใช้ แขนขาเป็นอัมพาตเลยมันขาดมันด้วน เรียกว่ามันไม่ยอมให้ใช้ ในผลที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างคนเราจะตาย หูดีๆมันก็ไม่ยอมให้ใช้ไม่ได้ยิน ตาดีๆมันก็ไม่ยอมให้เห็น มันก็ไม่ยอมให้ดู อวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนในตัวของเรา มันด้างกระด้างหมด ประสาทไม่ปรากฏ ก็ได้หยุดใช้ทุกด้านทุกทาง ยังเหลือตั้งแต่จิตใจ นี่ในเวลาที่เราหยุดมันมันมันไม่ยอมไม่ใช้เราต้องหยุดหยุดทำหน้าที่ทำภาระ หยุดแล้วก็ ไม่ทราบไปไหนกัน มันก็ลงของเก่า คือแตกสลาย ผุพังเปื่อยเน่า ลงเป็นดินน้ำไฟลมไปตามสภาพของมัน อันนี้ ที่เรียกว่าอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นของบอกไม่ได้ห้ามไม่ฟัง มันมีสภาพอย่างไรมันก็ไปตามสภาพของมันอย่างนั้นเรียกว่าอนัตตา อัตตานั้นอยู่ตรงไหนอยู่กับอนัตตา อัตตาคือตนคือตัวนึง ทีแรก ท่านก็หมายเอาตัวคนเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นอัตตา คือเราได้มาแล้วเราใช้มันจะเรียกว่าอัตตา ทีนี้เราใช้ไม่ได้นะเป็นอนัตตา เมื่อมันไม่ให้เราใช้เรียกว่าอนัตตา อัตตาเมื่ออนัตตาใช้ไม่ได้แล้วอัตตายังเหลืออยู่คือตัวตน ได้แก่ผลที่เราที่อัตตาคือตัวไอ้คืออนัตตาที่มันทำไว้นั่น บุญกรรม คุณงามความดีความดีความชั่วที่ อนัตตาทำไว้นั่น คือกายยังมีอยู่มันทำไปทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันไปเก็บไว้ภายในใจ อันสิ่งที่เก็บไว้ภายในใจนะอันนั้นเป็น อัตตา คือกลายเป็นของเราไปอีกเราจะต้องหอบหิ้ว หรือจะต้องแบกหาม ไปในภพชาติต่างๆอันนั้นกลับเป็นอัตตา อัตตาตัวนี้ ถ้าหากเราทำคุณงามความดีบำเพ็ญคุณงามความดีในเมื่อเรามีอัตตาคือตัวตนของเราจึงใช้ได้ เราบำเพ็ญคุณงามความดีตลอดเวลา เมื่อเราใช้ไม่ได้อันนั้นเป็นอนัตตาและคราวนี้ยังเหลือแต่อัตตาคือคุณงามความดี ถ้าหากว่าเรายัง มีอัตตาอยู่อย่างนี้เราก็ต้องมาเกิดอีกก็ต้องมาสร้างคุณงามความดีอีกเอากายเป็นอัตตาอีก เมื่อกายใช้ไม่ได้มันทอดทิ้งคือว่ามันให้เราไม่ให้เราใช้แล้ว มันก็เป็นอนัตตากาย ผลที่อนัตตาทำไว้นั้น มันกลับมาเป็นอัตตาอีก นี่วิธีสร้างบารมี คือสร้างนิสัย สร้างคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น ความดีที่อนัตตาสร้างไว้นั้น พอกพูนเจริญงอกงาม ขึ้นมาเพียงพอเมื่อไหร่ คุณงามความดีนั้นน่ะ อิ่มตัวเต็มตัวเสร็จแล้วจะกลายเป็นอนัตตาอีก คือทอดทิ้งอีกเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีมามากมายจนอิ่มตัวจนพอตัว คุณงามความดีท่านก็สละทอดทิ้ง ความชั่วทิ้งมาแล้วความดีก็ยังมาทิ้งอีกเลยหมด จึงถึงพระนิพพาน ตกลงเลยเป็นอนัตตาทั้งหมด ถ้าจะพูดกันง่ายๆ ให้เห็นกันชัด คล้ายๆกับเป็นกีฬาเครื่องเล่น คนเราเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมา พอฟางกับหุ่น หุ่นอันหนึ่งคือกันเหมือนกันที่คนเราเกิดขึ้นมา มาแล้วก็มาเล่นกีฬา เกิดขึ้นมาเป็นเด็กมากลายมาเป็นหนุ่มมาเป็นสาวมาเพลิดเพลินสนุกเฮฮา สารพัดทุกอย่างตลอดมีครอบครัวผัวเมีย อยู่ด้วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสืบพันธุ์ ในผลที่สุดก็ทิ้งไปอีกอ่ะ แล้วก็มาเล่นใหม่ เมื่อเขาเล่น ละครน่ะเขาเล่นในหนังตะลุงน่ะ ไอ้เขาเล่นละครเล่นเล่นลิเกนะ แสดงตัวเป็นฉาก ออกมาเป็นชุดเป็นชุด ออกแขกออกโขนออกนะพระเอกนางเอก พอหมดชุดแล้วก็เข้าไปในฉากปิดฉากเข้าไป แล้วก็แต่งตัวใหม่อันที่จริงก็คนเก่านั่นแหละ คนเรามาเล่นละครถ้าจะพูดเป็นไหนหนึ่งก็เรียกว่ามันก็มาเล่นละคร มันปิดฉากมาเท่าไหร่แล้วคนเรา ออกมาแสดงเลย ตั้งแต่เกิดมาที่แรกก็เปิดฉากออกมาแล้วดิ อันนั้นเปิดฉากมาแล้ว พอมาตกฟากอันนี้ ร้องแว่แว่แว่นั่นมันเปิดฉากมาแล้ว น้อยก็เติบโตมาก็นั้นอีกก็เป็นเด็กเป็นเล็ก รู้จักข่วมรู้จักคาน หรือโตขึ้นมาก็วิ่งเต้นนั้นข่วมคานก็ไม่เอาละคราวนี้ ให้เปิดฉากใหม่ ไปวิ่งเล่นสนุกเฮฮา ไม่รู้จักอายไม่รู้จักกลัวบาปกลัวบุญไม่รู้จักอะไรทั้งหมดอ่ะ มีแต่สนุกเฮฮาอย่างเดียวไม่แต่ร้องไห้กับสนุกเท่านั้นแหละหาอยู่หากินก็ไม่เอาละ นั่นหมดฉากนั้น มาเป็นหนุ่มมาเป็นสาว แสดงตนแสดงตัวเป็นคนสวยสดงดงามเอ้อวด แสดงประชันกัน อันนี้มาเป็นฉากนั่นอีก หมดจากฉากอันนี้ก็มีครอบครัวพ่อเมียอยู่ด้วยกัน สืบพันธุ์เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ารัก ชอบชมจูบกอดสารพัดทุกอย่าง ว่าลูกตนว่าลูกตัวรัก อันนี้ฉากอีก ฉากเก่านั้นปิดแล้วหนุ่มสาวปิดไปแล้ว แม้ฉากมีครอบครัวผัวเมียลูกเต้า นั่นความรักความชอบ นานๆมา ฉากหาอยู่หากิน ฉากนั้นไม่ค่อยคำนึงถึงอะไรหรอก ไม่จะมืดจะค่ำ มีแต่มัวเมาที่อยากจะได้ใฝ่ฝันหาแต่ความมีความรวย ในผลที่สุด ฉากตอนสุดท้ายก็ปิดเข้าโลง หมดเลยพักหนึ่ง แล้วก็เกิดมาใหม่อีกมาเปิดฉากกันใหม่อีก นี่เรียกว่ามาเล่นคนมาเล่นฉาก มันได้อะไรไปด้วย เล่นกันไปตามเกม มันเป็นเกมเป็นเกมเล่นไปเล่นไปหมดเรื่องแล้วก็เข้าปิดฉากใหญ่ หาอะไรไม่ได้ เหตุนั้นถึงว่าในการที่เรากำลังเล่นกำลังสนุกอยู่นี่นะ ในเกมในการเล่นนี่นะ อย่าไปเล่นแบบเก่าให้มันได้อัดได้สตางค์ให้เขาบ้าง คือหาคุณงามความดีมาเกิดมีในเกมต่างๆ เมื่อเป็นเด็กเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวเมื่อมีครอบครัวผัวเมีย หรือแก่เฒ่าก็แล้วกัน อย่าให้มันเสียเปล่าจากเกมทั้งหลาย ถ้ามันได้คุณงามความดีเพิ่มขึ้นมา เรียกว่าลงทุนไปในตัว ได้กำไรไปในนั้น ถ้ามันได้อัตตาคือตัวของจริงขึ้นมาของดีขึ้นมาไว้ประจำใจ คนที่เห็นคุณงามความดีประจำอยู่กับใจของตนนั้น จะมีความเบิกบานชื่นใส จิตใจก็จดจ่อกับคุณงามความดีของตน ถึงแม้จะเล่นในเกมใดๆก็ดี คุณงามความดีนั้นจะปลื้มปีติอิ่มอกเย็นใจในภายในโดยที่ใครไม่เห็นด้วย นี่คำว่าธรรมะ มันยืดยาวมาอย่างนี้ ของจริงของมีอยู่เป็นอยู่นั้นจึงเรียกว่าธรรมะ คราวนี้เราจะปฏิบัติอะไรกัน ก็เพราะเราได้รูปธรรมนามธรรมนี่แหละมาเป็นตนมาเป็นมาเป็นอัตตาคือตนมาเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ของตนนี่แหละ ไม่เห็นเรื่องทั้งหลายนี่แล้วก็ พยายามที่จะสร้างอนัตตาให้มันเกิดอัตตาขึ้นมาคือสร้าง อนัตตาคือตัวของเราที่ไม่ไม่ใช่ของเราเนี่ย ให้มันได้คุณงามความดีเกิดขึ้นมาให้เป็นอัตตาคือของดีมีอยู่ประจำตน นั้นเกิดเป็นผลขึ้นมาอย่างนี้ เราปฏิบัติได้คล่องค่ะนี่สบาย ถ้าเห็นตรงนี้สบายสบาย ถ้าหากเราจะไปคิดนึกว่าธรรมะแม้มันอยู่ไกลสุดว่ามือ ไปไม่ถึงหรอก ไม่ทราบเมื่อไหร่จะได้ปฏิบัติศีลธรรม ละชั่วทำดีไม่มีไม่มีวัน เพราะมันอยู่ไกลเกินไป มรรคผลนิพพานฌานสมาธิสมาบัติไม่มันอยู่ไกลจริงจริงจัง มันจะไกลอะไรก็อยู่ในตัวของเรา ท่านเจริญฌานคือเพ่งอสุภะกรรมฐาน อสุภะสิบท่านก็ให้พิจารณาในกาย พิจารณาของปฏิกูลเปื่อยเน่าไม่สวยไม่งามก็อยู่ในตัวของเราพิจารณาธาตุสี่ที่น้ำไฟลมก็อยู่ในตัวของเรานี่ ที่ตั้งของฌานอยู่ในที่นี้ ที่ตั้งของสมาบัติอยู่ในที่นี้ ไม่ได้มีในที่อื่น ถ้าเราเข้าใจว่าตรงนี้มันเราได้แล้วได้พร้อมหมดทุกอย่างเลย ที่ตั้งก็มีแล้วผู้จะไปตั้งคือจิตใจที่จะไปตั้งตรงนั้นก็มีแล้ว สติสมาปัญญาที่เรา มีความรู้ความคิดและมีความ พิจารณาได้อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วเราเอามาใช้ใช้ตรงนั้น นั่นก็เป็นบ่อเกิดของปัญญามันก็เป็นบ่อเกิดของฌานสมาธิ เป็นบ่อเกิดของฌานสมาธิสมาบัติเป็นที่ตั้งของฌานสมาธิสมาบัติ วิปัสสนาก็มาพิจารณานี่ธาตุสี่น้ำไฟลม เห็นแต่อนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างอธิบายมาเบื้องต้นนั่นน่ะ อัตตาและอนัตตากับอนิจจังแล้วนั่น ทุกขังและอนัตตาก็มีพร้อมเหมือนกัน จะมีที่ไหน ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราปฏิบัติง่ายปฏิบัติธรรมะ ทำเมื่อไหร่ก็ได้พิจารณาเมื่อใดก็เห็น อันคำว่าไม่เห็นทำแล้วว่าไม่ถึงทำไม่ได้ทำโกหกตนเองทั้งนั้น เราได้แล้วรูปธรรมนามธรรมทำไมจึงเอาไม่ได้ คำว่าไม่เห็นกันลืมตาดูก็เห็นรับตาดูก็เห็น ทำไมจึงว่าไม่เห็น ได้แหละ ว่าไม่ได้ก็ไม่จริงว่าไม่เห็นก็ไม่จริง ยังเหลือสิ่งเดียวแต่มันเนี่ยไม่ทันรู้ชัด ถ้าเราเพ่งพิจารณาด้วยความ เพียรพยายามจนให้เห็นชัดขึ้นมา อันนี้เรียกว่าความชัดเกิดขึ้น ที่จริงได้เลย เห็นอยู่แต่ยังไม่ทันชัด เดี๋ยวนี้เราพยายามอย่างเดียวที่จะมันชัด จึงพยายาม สร้างสมพลังของจิตคือหัดให้มีสติทำสมาธิอย่างมันเหนียวแน่ เพ่งพิจารณาอยู่เฉพาะในอันเดียว คือรูปธรรมนามธรรมอันเดียว ให้เห็นชัดตามเป็นจริง สิ่งที่ เห็นตามเป็นจริงนั่นแหละมันจะปล่อยมันจะวางมันจะไม่ยึดถือเป็นของมั่นคงไม่เป็นของจริงของจัง เห็นตามสภาพตามเป็นจริงนั่นก็ปล่อยวาง การปล่อยวางมันก็เป็นของสบาย เข้าไปยึดไปถือเป็นของหนักภาระใหญ่ ถึงแม้ปล่อยวางมันก็ไม่ไปไหนสภาพมันเป็นอยู่ไงมันก็เป็นอยู่ไปตามเรื่อง ถึงเราจะวางมันก็เท่าเก่า มันก็น่าจะวาง ถึงเราจะถือมันก็เท่าเก่ามันก็ไม่น่าจะถือ คือถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาเนี่ย ความแก่เฒ่าชราชำรุดทรุดโทรมคุกเปื่อยเน่ามันก็เน่าเท่าเก่า ชำรุดทรุดโทรมเท่าเก่าแตกดับตายเท่าเก่าแทบทีฉีดฉีดในน้ำทะลมเท่าเก่าจะยึดว่าของเราของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา มันก็น่าจะ ไปพิจารณาก็น่าจะเห็น ถึงหากว่าเราจะปล่อยวางของเหล่านี้มันก็เท่าเก่า มันก็น่าที่จะปล่อยวางไปได้ ยึดเอาก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้ ทิ้งมันก็ไม่ไป มันของอยู่ของที่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันน่าจะเห็นแท้ๆทีเดียว ฉะนั้นยังว่าทางปฏิบัตินั้นง่ายที่สุดถ้าหากเรา น้อมเข้ามาพิจารณาในตรงนี้เห็นในตรงนี้แล้วก็เรียกว่า เห็นธรรมได้ธรรมถึงธรรม ไม่ได้ไปถึงที่อื่นที่ไกลไม่ได้ไปเอามาจากไหนที่ว่าได้ไม่ไปหอบไปขนมาจากไหน มันได้ตรงนี้แหละมันมีอยู่แล้วเนี่ย ถึงก็ถึงอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปถึงโน่นถึงนี้ไม่เหมือนกับว่าเราจะเดินไปถึงข้างโน่นข้างนี้ไม่ใช่งั้น คือเข้าถึงตรงนี้แล้วก็ใช้ได้ ขอจะให้รู้แจ้งตามจริง และก็หมดเรื่องกัน นี่อธิบายถึงเรื่องรูปธรรมนามธรรมว่าธรรมมีอยู่ในตัวตนคนเรา ถ้าหากเราเห็นธรรมอย่างนี้แล้ว เราไปไหนไปไหน ก็ได้ชื่อว่าแบกธรรมไปหอบธรรมไป จะนอนก็นอนกับธรรมจะเดินก็ยืนจะยืนจะไปจะมา แม้จะเข้าห้องส้วมก็ได้ชื่อว่าเอาธรรมไปด้วย ไปสร้างบาปสร้างกรรมทำโทษทุจริตทุจริตต่างๆก็ได้ชื่อว่าเอาธรรมนี่แหละไปทำผิดทำชั่ว เป็นของน่าละอายทำของดีๆธรรมะเอาปาไปทำชั่วหมด ทำทุจริตเลวทรามในประการต่างๆ ทำให้ของดีแต่เอาไปทิ้ง ใช่ไหม ของสกปรกหมดใช่ ที่ก็เป็นการละอายตนเอง เป็นท่าหน้าขายที่หน้าตนเอง ลองคิดคิดดูสิ เครื่องใช้ไม้สอยในของสะอาด ที่เราได้มา เอาสมมติว่าเราได้ผ้าสักผืนหนึ่งราคาดีๆที่สุดราคาสูงๆ ผ้าสวยๆ สะอาดสะอาดที่สุด อบหอมกลุ่นเลย แล้วไปโยนทิ้งลงในหลุมฐานเลย ชาวบ้านเขาเห็นเขาจะหาว่าเป็นบ้าหรือ ของดีๆคือเราทำว่าเป็นของสะอาดสะอาดของดีมีค่า พาไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือพากันมันไปประพฤติผิดมิจฉาจารนะเอาธรรมะนี่ไป ทิ้งแล้วของสกปรกโสโครกมันเป็นหน้าอับอายขายขี้หน้าแท้ทีเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ จึงขอให้พากันตั้งใจ หัด สติ รักษาใจ คำในควบคุมใจให้มันมีพลังเพื่อมันมีสมาธิ เต็มที่และเพ่งพิจารณารูปธรรมนามธรรม จนให้เห็นชัดแจ้งตามเป็นจริงก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ให้ถึงความต้องการและปรารถนาของตน อธิบายมาถึงเรื่องรูปธรรมนามธรรม ในแนวปฏิบัติก็สมควรโดยกาลเวลาด้วยประกาศนี้
ภาวนาคือได้แก่ ทำให้เกิดให้มีขึ้น แต่ก่อนนั้นไม่เคยมี ก็อันอันเดียวนั่นแหละอันที่พูดมานั่นแหละ ความดี ไม่เคยเกิดมีขึ้นมา คือเราตั้งสติกำหนดจิตให้ตั้งนิ่งอยู่ใน จิตอันเดียว ให้ตั้งสติกำหนดจิตอันเดียว อันนี้ไม่เคยมีแต่ก่อน เมื่อตั้งสติกำหนดจิต มันก็มีขึ้นมาแล้วนะ อันนั้นเรียกว่าภาวนาจะเจริญอานาปานสติก็เอาหรือเจริญพุทโธก็เอา เพื่อล่อให้จิตเข้ามาอยู่ ในที่เดียว มันต้องมีเครื่องล่อถ้ามีเครื่องล่อมันก็ไม่มา จิตมันเป็นอย่างนั้น จิตมันส่งสาย ไปทั่วทุกแห่งทุกหน ไม่อยู่กับตัวของเรา จึงนึกเอาพุทโธก็ดี หรืออานาปานสติก็ดี พอนึกเท่านั้นมันก็มาอยู่กับอันนั้นแหละ ไม่เคยนึกแต่ก่อนมันก็ไม่ไม่ไม่ทราบไปอยู่ไหน พอนึกมันก็ใจมัน จิตมันก็ไม่อยู่กับอันพุทโธหรืออานาปานสตินั้น มาอยู่ในที่นั่นก็ เห็นจิตของตนนะครับ จิตของตนนั้นเป็นยังไง มันส่งสายไปไหนก็เห็นรู้เรื่องของมัน คราวนี้จับเอาจิตตัวนั้นแหละ แล้วมันส่งสายไป พุทโธเรื่องอานาปานสติก็วาง วางหมดเลย มันเรียกว่าภาวนา คือทำให้เกิดให้มีขึ้นในที่นี้แหละ จะเข้าใจเข้ากับหลักกันที่ว่า สร้างความดีให้เกิดขึ้นมีเรียกว่าภาวนาประทาน สร้างความดีขึ้นมาแล้วก็อนุรักษณาประทานก็รักษาไว้อย่างที่ มันก็เป็นภาวนาเท่านั้นแหละ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก